สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกนกวรรณแฟมิรี่นะคะ วันนี้ก็จะมานี่เลยค่ะ พามาเยี่ยมชมแตงร้านนะคะ นี่เลย คนงานเขาปลูกไว้ค่ะ ดกมากๆ ลูกใหญ่มากๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่ลูกอ่อนๆของเขาเลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลย คือเป็นแตงร้านนะคะเพื่อนๆนี่ ค้างเขาก็จะได้ไม่ใหญ่นะคะ ค้างไม่ใหญ่เนาะนี่เลย เราไปดูลูกกันเลยค่ะ ดูลูกแตงกันนี่เพื่อนๆน่ากินกันไหมเอ่ยนี่ ดีมาก ลูกใหญ่ก็มีค่ะ นี่ ลูกใหญ่ๆก็มี แต่ยังกินไม่ได้นะคะ ยังอ่อนอยู่เนาะ นี่ดอกสีเหลืองๆนะคะ นู่น นอนอยู่กับดิน ก็มีค่ะ นี่เลย แตงร้านของเรา นี่ เยอะมากๆเลยเพื่อนๆนี่ อีกลูกหนึ่งโอ้โห เยอะมาก นู่นอีกลูกใต้ใบนะคะ โหเยอะ ต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะมันเยอะมากๆเลยเพื่อนใบเขาก็เยอะเนาะ นี่แตง แตงร้านนะคะ ค้างไม่ได้ใหญ่เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องทำค้างอะไรเยอะแยะเลย นี่ คือแบบดีมากอะ่ะ นี่ค่ะ ยังไม่เคยปลูกแตงเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาลองปลูกกันนะเพื่อนนู่นอีกลูกนึงค่ะ เห็นไหมหุยดีอ่ะ เนี่ย ดูดิ ซ้อนๆกันอยู่เลย ดีมากเลยอ่ะ นู่นอีกลูกนึงค่ะ นู่น นู่นหุยลูกเล็กลูกใหญ่เพียบเลย ดอกเขาก็ออกเยอะนะคะเพื่อน ดอกออกเยอะมาก นี่ เยอะมากๆเลยค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่มะเขือก็เยอะเหมือนกันค่ะ ขึ้นเยอะมาก นู่น ค้างไม่ได้ใหญ่เลยนะเพื่อนๆ แต่แบบว่าผลผลิตอลังการมากค่ะ ผลผลิตเยอะมากๆ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะค้างแตงร้านของเรานะคะ เป็นผักปลอดสารนะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะคะ ปลอดสารที่สุดเลยค่ะ นี่ ใบก็จะมีรอยหนอนกินมีหนอนเจาะนะคะ เยอะมากๆเพื่อน ลูกใหญ่มากๆค่ะ นี่จะพามาดู นี่ ลูกใหญ่มากๆ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ใบเขาก็จะเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ช่องกนกวรรณแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อน บ๊ายบายค่ะ